สำหรับคนเล่นมิตซูไททันนะครับ ตอนนี้ช่างโหน่ง เปิดกุญแจติดเครื่องไม่ได้ มิตซูจะเป็นแบบนี้ นะครับเนี่ยเห็นปะไฟ on ครบเรียบร้อยแล้ว แต่ว่า
อ๋อ
ไม่สามารถติดเครื่องได้นะครับ ทีนี้เวลาเราไปอยู่ต่างจังหวัดจะแตกตื่นแล้วเฮ้ยติดเครื่องไม่ได้เว้ยทำไงดีว่ารถพังฟิวส์ขาดไหมอะไรไหมให้ไปดูตรงนี้มิตซูบิชิเขาจะเป็นทุกคันนะครับมิตซูบิชิไททันปาเจโร่อะไรเป็นทุกคันเขาจะมีสายไดตู้ไดอยู่ตรงนี้นะแล้วก็ดูตรงนี้นะครับ เห็นสายนี้ไหมสายไฟเส้นนี้เส้นหนึ่งเนี่ยครับเป็นปลั๊ก นะ
อือหือ
มิตซูบิชิเนี่ยเวลาปลั๊กเขาไม่ดีเวลาเขาแห้งแข็งตัวเนี่ยเขาจะหลุดพอหลุดปุ๊บเนี่ย นะครับเขาจะสตาร์ทไม่ได้นะให้เราดูเส้นนี้เป็นหลักแล้วก็เสียบเข้าไปเหมือนเดิมนะฮะเสียบดังแก๊บนะฮะแล้วดึงมาถ้าไม่หลุดเนี่ยมันจะหลุดเดี๋ยวช่างโหน่งต้องทำให้นะครับ แป๊บนึงนะ ถ้าขับรถไปอ่ะมันโดนลมไงโดนลมโบกโดนอะไรมันจะหลุดนะฮะ แป๊บนึงนะช่างโหน่งมันแคบมากเลยนะครับให้ดูตรงนี้เป็นหลักเลยอ่ะเสียบได้แล้วนะเดี๋ยวช่างโหน่งติดเครื่องให้ดูนะครับ เป็นเกร็ดความรู้นะคนเล่นมิตซูไม่ต้องตกใจนะบางทีแบบ
มันหลุดใช่ไหมมันหลุดได้เหรอ
ตาเลือกเลยอะ
อ๋อ
สมัยก่อนช่างโหน่งก็เคยเจอซัดรถไปโอ้โหไปเที่ยวพัทยากันเงี้ยไปเที่ยวชายหาดเนี่ยก่อนเข้าทะเลเงี้ยก็ไปแวะซื้อของเซเว่นกันเงี้ยไปหาอะไรกินเงี้ยพอขับพอจะสตาร์ทเครื่องอีสตาร์ทไม่ได้ตาเหลือกเลยเนี่ยนะครับให้ดูตรงนู้นแล้วกันว่าสายมันหลุดไหมมันเป็นทุกคันจริง
เขาเรียกว่าตรงนั้นเขาเรียกว่าสายอะไร